รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บนยอดดอยสูงแห่งนี้ โรงเรียนของเราเป็นสถานที่ที่เด็กๆ จากหลายชนเผ่าและวัฒนธรรมมารวมตัวกัน พวกเขาพูดหลายภาษา ทั้งจีน อาข่า ไทใหญ่ และภาษาไทย
เพราะการศึกษาคือแสงสว่างที่จะทำให้เด็กๆ ก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นใจ
ภาษาเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการเรียนรู้ แต่สำหรับเด็กที่พูดภาษาถิ่น พวกเขาอาจไม่เข้าใจภาษาไทยอย่างถ่องแท้ ทำให้การเรียนเป็นเรื่องที่ยากลำบาก
หน้าที่ 30 ค่ะลูก เป็นรูปของคุณลุงที่อยู่ตลาดนะคะ ลุงตลับที่
ขออนุญาตค่ะ บางครั้งหนูก็ไม่เข้าใจที่ครูสอน มันไม่เหมือนภาษาที่บ้านค่ะ
ตลาดก็คือ ละพือ siqnya ma ละพือ ละพือ แปลว่าตลาดนะครับ
ปัญหานี้ทำให้หลายครั้งเด็กๆ ไม่สามารถทำความเข้าใจบทเรียนได้อย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้ของพวกเขา
Awqsoer kur-anr siq ngaeq-eu maqsiq naeq ngae-a nawr. Khoerdeuq smq tser peuq jeq. Teu nar mae. โอเคครับ
ใครยังหาไม่เจอนะตะกี้ มีไหมคะลูก
มีใครอีกไหม
อ๋อ โอเคนะคะ อ่ะ โอเค อ่านบรรทัดที่ 2 ค่ะลูก มีลำคลองเล็กๆ
เพื่อลดช่องว่างด้านภาษา โรงเรียนได้มีผู้ช่วยครูที่สามารถพูดภาษาถิ่นเข้ามาช่วยสอน ทำให้เด็กเข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้น
วันหนึ่ง ลุงตลับตกจากตลิ่ง แสดงว่าทุกคนรู้จักตลาดอยู่แล้วใช่ไหมคะ รู้จักค่ะ แต่บางทีก็อาจจะสื่อสารคนละภาษาเนาะ ไม่เข้าใจอะไรก็ถามได้นะคะ เช่น ภาษาจีนตลาดว่าอะไรครับ ไกจือ
ไกซือ
เออไกจือเนาะภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า market อ่ะ market พูดสิ market ภาษาไทยก็ตลาดนี่แหละค่ะอ่ะส่วนภาษาอะไรนะคะคุณครู
ภาษาอาข่าครับ ก็จะเป็นคำว่าลาพือ
พูดสิตามพูดตามคุณเฟรม อะไรนี้หนูเข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าครูเป็นแปลให้แล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพุทธิพงศ์วุฒิยากร เป็นผู้ช่วยครูโรงเรียนตชด87ครับ
คุณครูลองเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ได้สอนเด็กๆ แล้วก็ที่เคยได้เรียนรู้ด้วยค่ะ
ครับ ผมเองก็เคยได้เรียนแบบนี้มาก่อนนะครับ พอได้มีผู้ช่วยครูเข้ามาแปลแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมให้กับนักเรียนนะครับ ผมว่าเด็กๆก็มีความรู้และ ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ
ทั้งนี้ครูประจำชั้นและผู้ช่วยครูจะต้องร่วมกันออกแบบการจัดการเรียนรู้ ในการสื่อสารและการสอนนักเรียน สำหรับนักเรียนบางคนที่ยังไม่เข้าใจ หรือนักเรียนบางคนที่ยังอ่านไม่ได้ สามารถยกมือถาม และเรียกผู้ช่วยครูไปช่วยแปลภาษาในข้อนั้นได้
วันนี้นะคะครูจะให้มาแข่งกันตอบคำถามนะคะ ตัวแทนกลุ่มละหนึ่งคน กลุ่มที่หนึ่งตัวแทนใครคะ
กลุ่มที่สองครับตัวแทนครับโอเคครับ เชิญตัวแทนทั้งสองกลุ่มออกมาเลยครับ
การมีผู้ช่วยครูช่วยให้เด็กๆ สามารถเรียนรู้และเข้าใจเนื้อหาได้ดีขึ้น ซึ่งส่งผลต่อความมั่นใจและความสามารถในอนาคต
ภาษาบ้านหนูเรียกว่าไงครับ ยามา ยามาเป็นภาษาอาข่าแปลว่า แปลว่าอะไรครับแปลว่าช้างโอเคครับ เดี๋ยวครูจะถามเป็นภาษาอาข่าและให้นักเรียนตอบเป็นภาษาไทยได้หรือไม่ ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ยามา ยามาแปลว่าอะไรครับ
ยอด
ยอคือยอคือแปลว่าอะไร
อร่อย
โอเค
อ่ะ ปีเตอร์ ช้าง ภาษาอาข่าพูดว่าไง
มา
แล้วภาษาจีนล่ะ สอนเพื่อน สอนเพื่อนพูด ปีเตอร์ลองพูดดู เชี่ยงแปลว่าช้างอ่ะภาษาอาข่าอร่อยพูดยังไงนพนัส ยอคือภาษาจีนล่ะปานิสา เห่าซือสอนเพื่อนพูดบ้าง ปีเตอร์พูดตามเห่าซือ ทุกคนรู้หมดแล้วใช่ไหมว่าภาษาอาข่าภาษาจีนพูดยังไงบ้างใช่ไหมครับ ทุกคนเก่งมากครับตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ
จากที่เห็นนะคะก็คือเด็กๆเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้น แล้วก็เรียนรู้เข้าใจเนื้อหามากขึ้น เพราะว่ามีครูผู้ช่วยสอนเนี่ยมาช่วยแปลมาช่วยอธิบายให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะว่าภาษาของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกับเราเนาะแต่เขาก็มีผู้ช่วยทำให้เขาเข้าใจมากขึ้นค่ะ
อารัญญานีคิดว่าโตขึ้นมาอารัญญานีอยากทำอาชีพอะไรคะ
เป็นหมอค่ะ
ทำไมอารัญญานีอยากเป็นหมอคะ
ว่าจะได้รักษาค่ะ
รักษาใครคะ
รักษาพ่อแม่ค่ะ
เมื่อเราเข้าใจในสิ่งที่เราเรียนเราก็อยากจะมีความฝันอยากจะเป็นหมอ เป็นครู หรือเป็นคนที่ช่วยเหลือคนในชุมชนของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจากตัวเราเองค่ะ